ครับผมทำเตาเผาถ่าน หรือในชื่อกันที่เรียกว่าช่องเตาดินไร้ควัน ผมทำมา รวมสองปีแล้วนะครับ ในการทำเตาเผาถ่าน ผมได้ย้าย ทำเตาเผาถ่านเนี่ยมาอยู่กับน้องสาวนะครับ ที่ดินของน้องสาวเพื่อเผาถ่านให้ได้คุณภาพสูง แล้วก็ส่งให้ส่งจำหน่ายให้เพียงพอกับตลาด แล้วก็จะแบ่งปันความรู้ให้กับชุมชน รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ได้เราก็ได้ถ่าน และรวมถึงน้ำส้มควันไม้หรือขี้เถ้าเพื่อปรับปรุง ดินในการเกษตร ตอนนี้ผมได้ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็อยากสนับสนุน ก็กดกดติดตามแล้วก็กดแชร์หรือ ช่วยเหลือในการสนับสนุนค่าทำเตาของผมจะขยายอีกประมาณ สองถึงสาม เตา โดยที่ผมแปะ คิว อาร์ ไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ